ไม่มีทริคอะไรเลยครับ ขยันอย่างเดียว อ่านแบบบ้าเลือด อ่านทั้งวันทั้งคืน
ให้คล่องขึ้นกว่านี้เหมือนเราพูดยืดยืด
ผมติดลิ้น <laughs> ลิ้นมันพันอะไม่ได้พูดนาน
อืม
ผมชื่ออัครวินปานประดิษฐ์ครับ โรงเรียนวชิราวุธวิทยาลัยครับ ตอนนี้ติดคณะทันตะครับ ตอนแรกก็ไม่ได้คาดหวัง แต่ก็ดีใจครับ ดีใจมากๆที่ติด มีติวแหกโค้ง คอร์สสด ความถนัดของหมอฟัน เนื้อหาที่เรียนก็ค่อนข้างรวบรวบรัด
รวบรัด
ไม่มีทริคอะไรเลยครับ ขยันอย่างเดียว อ่านแบบบ้าเลือด อ่านทั้งวันทั้งคืน ก็ไม่ได้พักเลยทั้งเดือน ถึงแม้ว่าทุกคนจะไม่ได้สมตามเป้าหมาย แต่ว่าก็เชื่อว่าทุกคนก็พยายามเต็มที่แล้ว แต่บางครั้งอาจจะเป็นโชคชะตาหรืออะไรที่มันตลก แต่ว่านี่มันไม่ใช่ครั้งสุดท้ายที่จะได้สอบ ก็เรียนเรียนให้หนักขึ้น แล้วเดี๋ยวมันจะสมหวังเอง ได้จริงติดจริงต้อง MST MED ครับ